เมื่อช่วงต้นปี 2020 ที่ผ่านมา มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับโจโจ้ดีใจและตื้นตันเป็นอย่างมากก็คือ การที่มีหนึ่งในภาพที่ใช้โปรโมทโอลิมปิกพาราลิมปิก 2020 ที่จะจัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั้น มีลายเส้นที่คนอ่านโจโจ้ทุกคนเห็นแค่ภาพไม่ต้องดูชื่อคนวาดก็รู้ว่าเป็นอาจารย์อารากิวาดแน่ๆ แน่นอนว่าโจโจ้เองในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็เป็นการ์ตูนที่อยู่ในระดับ top มานานแล้วก็จริง แต่ตั้งแต่ภาค 6 มาจนถึงภาคปัจจุบันก็คือภาค 8 เนี่ยเรตติ้งของโจโจ้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักถึงภาค 7 จะ masterpiece ขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะไหนจะแฟนเก่าที่เทไปตั้งแต่ภาค 6 ไหนจะไม่สามารถดึงแฟนคลับหน้าใหม่ที่เป็นวัยรุ่นเข้ามาได้ ด้วยลายเส้นที่ art มากยิ่งขึ้น เนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งซับซ้อนมากยิ่งขึ้นทำให้เด็กวัยรุ่นไม่ค่อยเข้าถึง จะมีก็แต่แฟนเก่าที่ยังตามเหนียวแน่นอยู่ หรือแฟนๆที่เพิ่งมาตามจากเวอร์ชันแอนิเมชั่นดังนั้นการที่ลายเส้นโจโจ้ยังได้เป็นหนึ่งในภาพที่ใช้โปรโมทเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับแฟนโจโจ้ว่าเรื่องนี้ยังไม่เสื่อมมนต์ขลังในระดับประเทศหรือระดับโลก
ดังนั้นคลิปเนี้ยเราจะมาอธิบายและพูดคุยกันว่าทำไมแฟนคลับที่ยังตามโจโจ้ถึงยังตามกันแบบเหนียวแน่นมากๆ บางคนมองเรื่องนี้เป็นเหมือนศาสนาเป็น pop culture อีกอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียว อย่างแรกเลยก็คือในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโจโจ้ถือว่าเป็นการ์ตูน top class ที่มีมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ถ้าเกิดรวมทุกภาคก็คือมีเกิน 100 เล่มแล้ว ปัจจุบันมังงะญี่ปุ่นที่มีรวมเล่มเกิน 100 เล่มเนี่ยมีอยู่ 16 เรื่องนะฮะ เอาที่คนไทยรู้จักหน่อยก็เช่นก้าวแรกสู่สังเวียน แต่ 16 เรื่องอันนี้จะเป็นลักษณะที่มีภาคเดียวไม่มีซีรีส์แยกอะไรนะ แต่ถ้าเกิดรวมเรื่องที่มีซีรีส์แยกด้วยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 27 เรื่อง โจโจ้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน และอย่างที่เราดูโจโจ้มาแต่ละภาคถึงแต่ละภาคจะมีธีมที่แตกต่างกัน มี setting ที่แตกต่างกัน แต่มันก็มีบางส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกันในแต่ละภาค มันก็เลยทำให้คนอ่านรู้สึกสดใหม่โดยยังไม่ทิ้งเสน่ห์แบบเก่าไป แถมมันยังทำให้มีสิ่งที่เหมือนเป็น fan service หรือ Easter egg จากภาคเก่าๆไปโดยอัตโนมัติทำให้คนที่อ่านภาคเก่าๆมาเจอก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันด้วย ซึ่งการทำแบบนี้ถือว่าเสี่ยงอยู่นะฮะ เพราะหลายๆคนเวลาอ่านการ์ตูนเนี่ยก็อยากจะอ่านเรื่องที่ตัวเองชอบ โดยที่โทนเรื่องมันยังเหมือนเดิมตลอด แต่โจโจ้เล่นเปลี่ยนภาคต่อภาคแบบนี้ แต่ก็ยังได้รับความนิยมในระดับ top ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ และก็ไม่แปลกเลยที่จะมีคนเปรียบเทียบถกเถียงว่าภาคนี้สนุกกว่าภาคนี้ แล้วนอกจากจะต้องยกเครดิตให้อาจารย์อารากิแล้ว ก็มีอีกคนหนึ่งที่อาจารย์อารากิเขารู้สึกขอบคุณคนนี้มากๆเลยก็คือบรรณาธิการ ถ้าใครเคยดูหนังหรือมังงะเรื่องบาคุมัง จะพอเข้าใจว่าบรรณาธิการเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้การ์ตูนเกิดและโด่งดังได้ เพราะเขาจะคอยช่วยแนะนำด้วยว่าอยากให้เรื่องไปในโทนไหนและจะฮิตคนดูจะชอบ ซึ่งคนที่เป็นบรรณาธิการให้กับอาจารย์อารากิก็คือคุณเรียวสุเกะคาบาชิมะ ซึ่งอาจารย์อารากิยกเครดิตให้กับคุณเรียวสุเกะเยอะมากๆ เพราะเขามีอิทธิพลและเหมือนเป็นคนที่ทำให้เรื่องโจโจ้ถือกำเนิดและโด่งดังขึ้นมาด้วย โดยคุณเรียวสุเกะก็ทำงานกับอาจารย์อารากิจนถึงสิ้นสุดภาค 3 หรืออย่างในภาค 5 ตอนนั้นอาจารย์อารากิแกชอบฟังเพลงแรปฮิปฮอปทำให้เขาอยากทำแนวแก๊งสเตอร์มาเฟียบวกกับได้บรรณาธิการอีกท่านหนึ่งอันนี้ผมไม่ทราบชื่อนะฮะ แต่เขาเคยคุมการ์ตูนแนวโชโจ หรือแนวผู้หญิงมาก่อน เช่นเรื่อง High School Kimengumi หรือ Magical Taruruto คุงเพราะฉะนั้นบรรณาธิการคนนี้เขาจะรู้ว่าจะทำยังไงให้ดีไซน์เนื้อเรื่องต่างๆออกมาเป็นที่ยอมรับจากเหล่ากลุ่มคนอ่านที่เป็นผู้หญิงได้ มันก็เลยนำไปสู่หัวข้อต่อมาก็คือการ์ตูนเรื่องโจโจ้ได้รับการยอมรับจากผู้หญิงเยอะอย่างคาดไม่ถึง อย่างข้อมูลที่เปิดให้โหวตในโจโจ้เซเปียนเมื่อปี 2018 ที่มีจำนวนคนโหวต 17,000 คน ถ้าดูจากภาพก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงครึ่งๆเลย โอเคว่ายุคนี้ผู้หญิงจะดูมังงะหรืออ่านเมะสายโชเนนก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ไม่ได้มีการแบ่งแล้วว่าผู้หญิงต้องอ่านแนวนี้นะ ผู้ชายต้องอ่านแบบนี้เหมือนแต่ก่อน แต่ fangirl ของเรื่องโจโจ้มีเยอะมาตั้งแต่ปี 1995 ซึ่งก็เป็นตอนที่ภาค 5 เขียนพอดี โดยการที่อาจารย์อารากิกล้าที่จะเปลี่ยนแนวตัวละครจากร่างบึกไปเป็นหนุ่มบางสไตล์ไอดอลชาย หน้าตาดูหล่อเท่ ทั้งๆที่ภาคเนี้ยแม่งฆ่ากันตายเยอะมาก แต่สาวๆก็ยังชอบมาก รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยก็คือเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวของตัวละครนั่นเอง เพราะผู้หญิงก็ค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะชอบสายงานแฟชั่นมากกว่าผู้ชาย การที่ผสมผสานแฟชั่น western เข้ากับการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เลยทำให้ออกมาดูดีไม่เหมือนใคร หรืออย่างภาค 6 ก็มีตัวละครที่ชื่อเอลเมสอนาซุยกุชโชซึ่งก็อิงมาจากแบรนด์ที่โด่งดังในกลุ่มผู้หญิงอยู่แล้ว รวมถึงเนื้อเรื่องเนี่ยการเล่าเรื่องก็ยังผสมผสานความเชื่อมั่น ความสัมพันธ์ระหว่างพวกพ้อง มันก็เลยทำให้เรื่องเนี้ยได้รับการยอมรับจากแฟนๆ girl ส่วนเรื่องคู่ ship ตัวละครนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่ผมไม่คิดว่ามันเป็น point หลักเท่าไหร่เพราะเรื่องคู่ ship คู่วายเนี่ยจะการ์ตูนเรื่องไหนก็มีทั้งนั้น และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะ present เลยก็คือ การอ่านโจโจ้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม paradigm shift ให้กับคุณได้ด้วย
Paradigm Shift สำเนียงน่าตบน่าดู ถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์
ผมสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือ สมมุติเราวาดรูปวงกลมขึ้นมาในกระดาษ ในวงกลมนั้นจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้อารมณ์ พฤติกรรม วิธีการคิด แต่ถ้าเกิดเราได้ไปคุยกับคนอื่น ได้ศึกษาเรื่องใหม่ๆ มีสังคมใหม่ๆ มันก็จะทำให้วงกลมของเรานั้นกว้างขยายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น มีคนสองคนดูภาพภาพเดียวกัน คนนึงอาจจะมองเป็นเป็ด
อีกคนนึงอาจจะมองเป็นเมฆ
ทีนี้คนแรกก็จะเกิดมุมมองใหม่ขึ้นมาเพราะฟังจากคนที่สอง
เขาก็อาจจะมองเป็ดเป็นเมฆได้ทั้งที่ภาพมันยังเป็นภาพเดิม
และเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า paradigm shift และการอ่านโจโจ้มันก็ช่วยขยายวงกลมนี้ได้เช่นกัน ถ้าเกิดคุณอ่านเรื่องโจโจ้เอาแบบไม่ใช่แค่บันเทิงอย่างเดียว คุณจะรู้เลยว่าอาจารย์อารากิได้สอดแทรกอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามา ไหนจะเป็น culture ทางตะวันตกที่อยู่ในชื่อสแตนทั้งหลายคำพูดของตัวละครที่ฟังแล้วเอามาคิดวิเคราะห์ปรับใช้ในชีวิตจริงได้ ภาค 6 ก็เริ่มมีเรื่องความเชื่อของศาสตร์ต่าง ๆ ของโลกเราเข้ามา เช่นเรื่องฮวงจุ้ย แถมยังมีการพูดถึงเส้นทางสวรรค์ ภาค 7 นี่เอาระดับจีซัสเข้ามาเกี่ยวข้อง และอีกมากมายที่พูดทั้งวันก็ไม่จบ และทุกอย่างอาจารย์อารากิก็ research มาอย่างดีไม่ได้เขียนมั่วๆขึ้นมาทำให้คนอ่านอย่างเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยไม่ได้ตั้งตัว
คือหลาย ๆ อย่างอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่พอเราได้เห็นมุมมองจากคนเขียนหรือพูดคุยกับเพื่อน ๆ เนี่ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ จากสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณจะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้แบบเอาบันเทิงอย่างเดียวแล้วก็ความสนุกของมันก็มีให้อย่างเต็มเปี่ยม เพราะถ้าโจโจ้เป็นการ์ตูนที่ไม่สนุกคงไม่มีแฟน ๆ เหนียวแน่นขนาดนี้ ทั้งการต่อสู้ที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ การผสมธีมหนังสยองขวัญในการเปิดตัวสแตนศัตรูแต่ละตัว หลาย ๆ การต่อสู้ที่ใช้ปากพูดมากกว่าอย่างอื่น การชิงไหวชิงพริบความสามารถของคนที่อ่อนกว่าก็สามารถชนะคนที่มีความสามารถสูงกว่า แน่นอนว่า core หลักของเรื่องมันก็คือโชเนนทั่วๆไปที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างผองเพื่อน ความสัมพันธ์ของครอบครัว การผจญภัยที่เต็มไปด้วยอันตราย การต่อสู้ของความดีและความชั่ว แต่การนำเสนอของเรื่องนี้ไม่ใช่ linear ทำให้โจโจ้เป็นการ์ตูนที่ทำให้คนไม่เคยอ่านจะคิดว่ามันเป็นเหมือนการ์ตูนสายหลักทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดได้ลองอ่านดูจะพบว่าบางอย่างมันก็ดูล้ำแล้วก็ประหลาดมาก คือมาพูดตอนนี้คุณอาจจะมองว่ามันเวอร์ มันก็เวอร์นั่นแหละ แต่คุณลองนึกถึงคนที่ได้อ่านเรื่องนี้แบบ real time ดู อย่างความสามารถ Bite the Dust เอย King Crimson เอย Made in Heaven เอยพวกเนี้ยมาในยุคช่วงก่อนคศ 1995 ถึง 2000 ทั้งนั้นโอเคมังงะที่เล่นประเด็นเกี่ยวกับเวลาก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่นะโดราเอมอนก็เล่นตั้งแต่ปี 1970 แล้วแต่พอเอามารวมกับโชเนนต่อสู้และเน้นจงหนักไปที่ความสามารถของเวลาเลยเนี่ยก็ถือว่าล้ำมากๆในตอนนั้นและตัวเรื่องโจโจ้เองก็แผ่ขยายฐานตัวเองไปในวงกว้างยิ่งขึ้นอีกด้วยจากสมัยก่อนช่วงยุค 90 จนถึงช่วงยุค 2000 การพูดถึงเรื่องการ์ตูนในที่สาธารณะจะทำให้คุณดูมี image โอตาคุที่ไม่ดีจากคนโดยรอบแต่ด้วยการขยายตัวอุตสาหกรรมการ์ตูนของประเทศญี่ปุ่นรวมถึงประเทศเขาเองก็มีการวางแผนเอาอุตสาหกรรมการ์ตูนเข้าสู่ตลาดโลกทำให้การดูมังงะแอนิเมชันไม่ใช่ niche market อีกต่อไปกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกยอมรับและโจโจ้เองก็เป็นหนึ่งในมังงะที่ดังในระดับวงกว้างเช่นกันอย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้เราจะเห็นมีมเห็นคลิป AMV MAD ของเรื่องโจโจ้จากทั่วโลกเยอะมากเอาจริงๆทุกวันนี้ผมเห็นพวกนี้จากโซนยุโรปมากกว่าญี่ปุ่นอีกนะอันนี้ขอเสริมนะฮะเป็นเคสของประเทศญี่ปุ่นผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือมีดาราคนดังหลายๆคนออกมาเปิดเผยเลยว่าเขารักเรื่องโจโจ้มากๆอย่างเช่นคุณเคนโดโคบายาชิที่เป็นดาราตลกคุณดีนฟูจิโอกะดาราหนุ่มหล่อผู้มีชื่อเสียงหรือคุณโชโกะนาคากาวะที่อยากเป็นภรรยาของโจทาโร่ซึ่งแฟนๆโจโจ้ก็คงรู้จักเธออย่างดีนี่ยังมีพวกไอดอลระดับประเทศอย่างโนกิซากะก็คือนิชิโนะนานาเซะก็อย่างที่เห็นนะว่าเธอรักโจโจ้มากๆซึ่งคนกลุ่มนี้เขาจะมี influence ให้กับคนที่ต่อให้ไม่ได้รู้จักโจโจ้ก็จะรู้สึกสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาบ้างอะไรบ้างก็เป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับขึ้นไปอีกด้วยและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้โจโจ้ดังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็คือการ์ตูนเรื่องโจโจ้เนี่ยเข้ากันได้ดีกับ internet culture ก่อนจะมาในปัจจุบันที่มีโซเชียลทั้ง Twitter Facebook หรือ YouTube เนี่ยโลกออนไลน์ในช่วงยุคต้นๆปี 2000 ก็จะเป็นพวก Flash เว็บบอร์ดอย่างไทยก็เป็นพันทิปของญี่ปุ่นก็เป็นนิจังและก็รวมไปถึงรูปภาพตัดต่ออีกมากมายและในโลกโซเชียลญี่ปุ่นช่วงนั้นน่ะก็มีกลุ่มคนที่สร้างผลงานที่ล้อเลียนหรืออ้างอิงจากเรื่องโจโจ้เยอะมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ในระดับที่ดีด้วยอย่างเช่นอันนี้ก็เป็น Flash เกมที่ดูก็รู้ว่ามาจากฉากไหนบ้าง
そして時は動き出す。
เห็นอย่างนี้นี่สร้างตั้งแต่ปีคศ 2003 แล้วนะ รวมถึงภาพตัดต่อที่เหล่าแฟนเอาเรื่องโจโจ้ไป collab กับการ์ตูนหลายๆเรื่อง ซึ่งด้วยความที่โจโจ้เป็นการ์ตูนที่แปลกประหลาดอยู่แล้ว คอนเทนต์ตัวเองก็แข็งแรงเป็นเอกลักษณ์ การจะเอาไปผสมกับเรื่องอื่นๆ คนจำนวนมากก็รู้สึกว่ามันตลกและเจ๋งดี ถึงขนาดเคยมีเกมฟรี fan-made ที่ชื่อว่า Diabolo Daiboken ก็เป็นแนวเกม Dungeon Crawler
ที่คุณภาพดีจนแบบว่าเฮ้ยนี่เกมให้เล่นฟรีอ่ะเนี่ย เนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับโลกหลัง ไม่ spoil ดีกว่า ถ้าใครยังไม่เคยดูโจโจ้ก็ลองไปรอดูเองแล้วกันนะครับอี
ซึ่งอะไรเหล่านี้ที่ว่ามา มันก็ช่วยสร้างฐานที่แข็งแรงให้กับการ์ตูนเรื่องโจโจ้ที่เป็นการ์ตูนที่เก่าแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีคอนเทนต์ให้คนดู พูดถึงได้ตลอดแม้โลกจะเปลี่ยนมาเป็นยุคโซเชียลเต็มตัวแล้วก็ตาม แฟนเก่าๆก็ยังตามอยู่ แฟนหน้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นอีก
สุดท้ายนี้แน่นอนว่า JoJo's Bizarre Adventure เนี่ยไม่ใช่การ์ตูนที่ perfect อะไร ข้อเสียมันก็มีเยอะ แต่ด้วยจุดแข็งของมันที่ยอดเยี่ยมมากๆ ก็เลยทำให้แฟนคลับยังหนาแน่นถึงทุกวันนี้ ส่วนใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วก็คิดว่าเออน่าสนใจดีนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดูคลิปถึงตรงนี้หรือเปล่านะ ก็ลองไปหาดูได้นะฮะใน Netflix อะไรพวกนี้ก็มีเกือบครบแล้ว แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ชอบ อันนี้ก็ ขอโทษครับ เอาเป็นว่าผมตัดจบคลิปเลยแล้วกัน ต้องรีบไปอ่านวนรอบที่100แล้ว ขอบคุณที่ดูกันจนจบ สวัสดีครับ